ที่ฤทธิเดชมีเตะเจาะยางแล้วก็ต่อยหมัดนะครับศักดิ์ศรีนี่โอ้ยโดนเข้าไปทำท่าจะสะดุ้งเหมือนกันนะครับแต่ว่ายังมีเตะเจาะยางคืนแล้วก็แข้งขวานี่โต้คืนสวยๆมาดูนะครับโอ้โหเดี๋ยวก็รู้นะครับยางใครจะแตกนะครับต่างฝ่ายต่างโดนแล้วครับคู่นี้
ครับเปิดเกมมายก3ครับทางด้านของฤทธิเดชนี่กดดันหนักขึ้นกว่าเดิมแล้วครับเดินเร็วแล้วก็ออกเป็นชุด ศักดิ์ศรีเองก็ยังมั่นใจครับในเกมรับของตัวเองครับดูครับโอ้ศอกซ้ายฤทธิเดช ดูครับไม่เดินครับแต่ก็ไม่ได้ถอยหนีอะไรครับทางด้านของศักดิ์ศรีครับปักหลักเลยครับแข้งมาแข้งคืนครับไม่กลัวไม่หนีไม่ถอยครับเอาละครับฤทธิเดชพยายามจะรุกไล่เข้าไปครับเจาะยางได้ที ขยับจะทีโอ้ยศอกซ้าย
โอ้ย เอ้ามานอกจากเจาะยางแล้วมีสลับฟันศอกด้วยแต่ว่าศักดิ์ศรีครับมาโน้มลงมา อ่ะไม่เป็นไรครับอาจารย์ชัยยุทธแยกออกมาก่อน นี่ครับโอ้ยศอกโอ้ย มาโดนไปหน้าสะบัดเหมือนกันครับไฟแดงศักดิ์ศรี
ครับเรียกว่าต่างฝ่ายต่างโดนครับตอนนี้วงในเอานะครับไล่แขนแทงเข่าสู้กันเรียกว่าต่างฝ่ายต่างโดนโอ้แข้งขวามาแล้วนะครับฤทธิเดชนี่มีศอกซ้ายนี่น่ากลัวเลยนะครับประมาทไม่ได้เลยนะครับศักดิ์ศรีลอยหน้าลอยตานี่หล่นได้เอาเจาะยางคืนเหมือนกันโดนอีกแล้วนะครับโอ้โหเตือนมาหลายครั้งแล้วครับเอาละครับ3ยกที่ผ่านมาก็ว่าแลกกันสนุกแล้วนะครับยกนี้ออกมาเปิดเกมตั้งแต่ต้นยกเลยฤทธิเดชขยับเข้าหามีลูกเตะเจาะยางไปก่อนเอามาดูว่าศักดิ์ศรีเองก็ไม่กลัวนะครับไม่ตกใจด้วยแล้วก็มีแข้งขวานี่โต้คืนเป็นระยะเหมือนกันเกมแบบนี้นี่โอ้โหบีบเหลือเกินนะครับเอาจังหวะการวงในดูนะครับใครจะตีใครครับตีไม่ได้นี่กรรมการต้องแยกก่อนครับ
แม่เดือดเหลือเกินครับต่างคนต่างมั่นใจในแผนการชกของตัวเองแหละครับนี่ครับศักดิ์ศรีมั่นใจครับชกแบบนี้ครับไม่ได้กลัวไม่ได้ตกใจอะไรเลยครับแม้ว่าฤทธิเดชนี่จะพยายามถาโถมอาวุธสารพัดแหละครับไม่ว่าจะเป็นหมัดแข้งแล้วก็ศอกครับ ศักดิ์ศรีตั้งรับในเกมของตัวเองครับขณะที่ฤทธิเดชเองก็เปิดเกมในเกมของตัวเองเหมือนกันครับ เอาละครับดูใน จังหวะนี้มีศอกไหม แย่งศอกไหมครับยังไม่แย่งครับตั้งไว้เฉยๆ จังหวะล็อกจังหวะตียังไม่มีครับกรรมการชยุทธเบรกเกมเดินต่อครับศักดิ์ศรีเดินบ้างเอาแล้วครับแข้งขวาฤทธิเดชเกี่ยวได้โต้ขวาขึ้นไปแต่ว่าไม่แน่นครับศักดิ์ศรีศอกขวามาเอาแล้วครับแม่เปิดเกมท้าชนอ้าวโหโยนเข่าขวาสวยงามครับฤทธิเดช
โอ้โหลูกนี้มาเกี่ยวได้นี่เตะตัดล่างทีเดียวนี่ล้มกิ้งไปเลยนะครับฤทธิเดชต้องออกมาเดินเร็วขึ้นศักดิ์ศรีเองก็มีหมัดมีศอกเหมือนกันดูวงในดูการจับนะครับการล็อกโอ้ ดูว่าจับนี่ได้เปรียบนะครับแต่ก็ยังตีไม่ชัดเจนเท่าไหร่ครับ ในช่วงปลายยกนั้นโอ้โหนึกว่าเครื่องจะวอดไปแล้วแต่ขึ้นมาแรงขึ้นมาอีกนะครับฤทธิเดชยกนี้นี่เปิดเกมเลยครับตั้งแต่ต้นยกท้าดวลเลยมาดูจังหวะการจับขวางเอาไว้นะครับคาเอาไว้ไม่สนแล้วครับอย่างนี้นี่เกมถึงที่กาแน่ครับ
ดูครับยังไม่หยุดเดินครับทางด้านของฤทธิเดชครับ เบียดเกมเข้าไป ไหนครับเสียบเข่าศักดิ์ศรีพยายามจะสอดในครับสอดในไม่ได้ก็แข้งขวาไปก่อนครับแต่ว่าฤทธิเดชยังไงครับแม่จังหวะนี้ใครเร็วกันศอกซ้ายมาครับฤทธิเดชอ้าวแม่พอสับได้นี่เสียงเฮกันลั่นเลยครับทีมงานทีเด็ด99ที่มุมครับ
โอ้โหสถานการณ์ถือว่าใกล้เคียงกันเหลือเกินยังไม่หยุดนะครับทีมงานนี่บอกให้เดินให้ชมอย่างเดียวฤทธิเดชเอาออกมาชกตั้งรับอีกแล้วนะครับโอ้โหเวลาเดินนี่ก็ทำได้ดีนะครับปล่อยให้เอาขยับเข้าไปศักดิ์ศรีแข้งขวา ฤทธิเดชดูจะมั่นใจแล้วครับตอนนี้
โอ้โหมานี่ครับ ศึกเพชรยินดีครับมาจัดแบบนี้หนุ่มโบ๊ทมาทำให้แฟนๆเสียงแตกกันตลอดเลยครับมาตอนนี้ยังดูไม่ออกนะครับใครได้เปรียบอยู่ตอนนี้มาอยู่ที่ผลงานเผลอๆจะวัดกันที่แข้งสุดท้ายด้วยซ้ำครับคู่นี้
โอ้โห
เอาละครับทีมงานก็บอกให้ฤทธิเดชนี่เดินนะครับอย่าไปถอยโอ้ยกระโดดเข่าลอยเอาลูกแก้ได้ไม่ได้นะครับลูกนี้ เบียดเข้าไปโดนแข้งขวาแล้วก็คาเอาไว้ครับโอ้ยคืนไม่ได้นี่ยุ่งนะครับเกมการชกนี่ถือว่าเบียดกันมากๆครับ
โอ้โหบีบหัวใจมากแล้วครับเกมแบบนี้ครับไม่รู้ว่าจะออกหัวออกก้อยครับแต่สิ่งที่เราต้องทำหลังเสียงระฆังดังต้องปรบมือทั้งสองคนแล้วครับดูครับทำหน้าที่ได้ยอดเยี่ยมเอ้าว่าเกือบตกเวที กรรมการชัยยุทธเบรกไว้ได้ทันครับว่าไม่งั้นนี่มีเรื่องแน่นอนแล้วครับเอ้า จบเกมแล้วครับต่างคนต่างมั่นใจครับตอนนี้สงบศึกแล้วครับโอ้โห
เอาละครับคะแนนแรกนะครับจากกรรมการธงชัย ปีชาสาตาหันไปทางมุมแดงนะครับโอ้ศักดิ์ศรี MC77 นะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างสนุกเร้าใจเลยนะครับคู่นี้นี่เชื่อเหลือเกินว่าต้องมีภาค2แน่ครับ